ไม่อยู่ในรถเขาเพิ่งมา
เออกล้องตัวก็ชัดดีนี่ว่ะ
ฮะ
กล้องตัวชัดว่ะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันชนเลยเหรอ
ดูเขาออกแบบว่าชนไปเลยอ่ะ
ประเทศไทย จริงอ่ะ
โอ้ แล้วไม่มาดูรถด้วยนะว่ารถเขาจะนะ
แล้วผู้หญิงแชร์
ดูนะ ปึ๊บผู้หญิงไงเด้วืดตึม
โอ้โห อีห่ามันขับรถไงวะน่ะ
เรียบร้อย
โอ้โห
แล้วก็ไปเลย
ไปเลย
ไม่สนใจเลย
ไม่สนใจกู ไปแล้ว
รู้แล้ว
แล้วก็มีพลเมืองที่ดี
คนละเมืองที่ดีไงเนี่ยออกมา มี
มันรถขึ้นอีก
ผู้หญิง
อืม
ผู้หญิงเขาออกมาดูก่อน
จริงอ่ะ
แต่ผู้หญิงเขาจะออกไปยืนดูที่รถ ด้วยความตกใจว่าเอ้ยรถล้มได้ไง
บ้าใครจะกล้าจับรถล่ะ
อ้าว เดี๋ยวดูดิมันก็นานเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะที่เราจะวิ่งมาดู
จะออกมาทำไมอ่ะ ก็ตัวบอกว่ารถมันล้มอ่ะเขาก็วิ่งมาแล้วมามันก็เร็วแล้ว
นี่ไง นะ ยืนออกมาดูเอ้ยทำไมรถล้มอ่ะ อ้าว รถล้มได้ไง อ้าว งงดิ เฮ้ยโอ้ ถือโค้กมาด้วยขวดใหญ่ ไหนอ่ะ โอ้ยเอาถือ โอ้ยเอา เอ้ ดูดิ เจ้าของรถเขารู้เจ้าของรถเขารู้แล้วเขาจะยังไงเนี่ยชนรถเขาเนี่ย โอ้ แต่มันหน้าบ้านเราไงเราก็ต้องดูแลนะ
เหมือนจะคอย